ร้านอาหารในช่วงหลังโควิดเนี่ยเริ่มทยอยการปิดตัวอย่างมาก เราจะไปเห็นร้านนี้ก็ปิดร้านดั้งเดิมก็หายร้านดั้งเดิมหายเพราะอะไรเขาเป็น
อืม
aging society คุณลุงคุณป้าอาจจะไม่ทำต่อ นะครับแต่ว่าร้านอาหารในยุคยุคใหม่ที่มันเปิดขึ้นมาที่ไม่ใช่ร้าน
อืม
chain เนี่ยก็เริ่มทยอยปิดตัวปิดตัวปิดตัวลงอาจจะปัญหาแรงงานหรือปัญหาอะไรหลายๆอย่างในประเทศนั้นเริ่มถึงตายสายนั้นเมื่อสองปีที่แล้วถัดมาคือประเทศเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ตามมาที่เช่นกันนะครับเป็นเหตุการณ์เหตุผลเดียวกันทีนี้ลามมาที่ไต้หวันลามมาแล้วตอนนี้จะมาที่ไทยแล้ว
อืม อื
มันจะมาผลกระทบที่ร้านอาหารจะเริ่มมีการทยอยปิดตัวปิดตัวปิดตัวเพราะว่ามันคือการการแข่งขันในธุรกิจอาหารเนี่ยในช่วงหลังโควิดมันสูงมากจนเกินไปมาจนถึงเมืองไทยแล้วเมืองไทยต้องเตรียมเตรียมเตรียมพร้อมรับ
ม
นะครับอย่างแรกต้อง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 เตรียมทำใจก่อน ทำใจว่าและเข้าใจว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับพอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับมีดินมีฟ้ามีตึกมีอาคารด้านซ่อม
อืม อืม
มันมีเข้ามาแล้วมันก็เปลี่ยนไป พอถึงเวลาโอกาสมันดีกลับมาพวกเราก็กลับมาตั้งต้นกันใหม่เริ่มกันใหม่
อืม เพราะอย่างนี้ใครคะที่ที่จะรอดไปในพายุลูกนี้ได้เนี่ยนี่ต้องถือว่าเป็นพายุใหญ่เลยนะคะเนี่ย
คน พายุใหญ่ครับอันนี้อันนี้พายุใหญ่จริงๆนะครับปฏิเสธไม่ได้แต่จะจะนิ่งจะนิ่งนอนใจไม่ได้อย่างผมผมยังมีพี่พี่ชายท่านหนึ่งที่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 น่ารักมากคือพี่เกษมคอปเปอร์เป็นห่วงตรงมาเตือนเลยพี่นพคิดอย่างเดียวไม่พอพี่นพตอนนี้พวกเราต้องตีลังกาคิดแล้วหลังจากนี้ คิว สาม อาจจะโอเคแหละ คิว สี่ นี่ดีแน่นอนว่าเราจะเห็นมีให้หายใจเฮือกหนึ่งแต่ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ปีหน้านี่แหละโอ้โหอันนี้ของจริง ของจริงว่าคุณจะต้องปรับตัวยังไงคุณจะต้องมีการเตรียมแผนมีเมนูปรับใหม่ไหมแก้ไขอะไรใหม่ๆไหมให้ออกมาลดต้นทุนในจุดๆไหนได้บ้าง
อืม อืม
หลังจากนี้ในอนาคตตรงนี้ตรงนี้น่ากลัว เราจะเห็นได้ชัดคุณเนาคุณเนาลองนึกสภาพดูครับเราจะเห็นข่าว
อืม อืม
ข่าวข่าวเนี้ยเริ่มมาจากที่ น่าจะที่ในเอเชียเราน่าจะมาจากที่ญี่ปุ่นก่อน นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเป็น
ค่ะ
aging society ส่วนหนึ่งแหละแต่ทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยครับมีอย่างอย่างหนึ่งร้านอาหารในช่วงหลังโควิดเนี่ยเริ่มทยอยการปิดตัวอย่างมาก เราจะไปเห็นร้านนี้ก็ปิดร้านดั้งเดิมก็หายร้านดั้งเดิมหายเพราะอะไรเขาเป็น
อืม
aging society คุณลุงคุณป้าอาจจะไม่ทำต่อแล้ว นะครับแต่ว่าร้านอาหารในยุคยุคใหม่ที่มันเปิดขึ้นมาที่ไม่ใช่ร้าน
อืม
chain เนี่ยก็เริ่มทยอยปิดตัวปิดตัวปิดตัวลงอาจจะปัญหาแรงงานหรือปัญหาอะไรหลายๆอย่างในประเทศนั้นเริ่มถึงตายสายนั้นเมื่อสองปีที่แล้วถัดมาคือประเทศเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ตามมาที่เช่นกันนะครับเป็นเหตุการณ์เหตุผลเดียวกันทีนี้ลามมาที่ไต้หวันลามมาแล้วตอนนี้จะมาที่ไทยแล้ว
อืม อื
มันจะมาผลกระทบที่ร้านอาหารจะเริ่มมีการทยอยปิดตัวปิดตัวปิดตัวเพราะว่ามันคือการการแข่งขันในธุรกิจอาหารเนี่ยในช่วงหลังโควิดมันสูงมากจนเกินไปครับมันก็จะมีผู้เล่นเปลี่ยนใจเปลี่ยนมือหรือเล็งเห็นว่าไปทำอะไรหรือมีผู้เล่นที่ว่าชนะแล้วก็วินก็ขยายกิจการต่อครับทีนี้ก็จะเป็นในวงจรของธุรกิจอาหารแต่ทีนี้อยู่ๆมาจนถึงเมืองไทยแล้วเมืองไทยต้องเตรียมเตรียมเตรียมพร้อมรับ
ม อืม
นะครับอย่างแรกต้อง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 เตรียมทำใจก่อน ทำใจว่าและเข้าใจว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับพอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับมีดินมีฟ้ามีตึกมีอาคารด้านซ่อม
อืม อืม
มันมีเข้ามาแล้วมันก็เปลี่ยนไป พอถึงเวลาโอกาสมันดีกลับมาพวกเราก็กลับมาตั้งต้นกันใหม่เริ่มกันใหม่ครับมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเป็นอะไรที่มันเป็นระบบของมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าถ้าจะไปมองถอดว่าโอ้มันพังแล้วมันแย่แล้วมันอะไรไม่ใช่สิ่งนั้นครับ
อืม อืม ค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากถนนบรรทัดทองมันเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีวันแตกดับ ครับไม่มีวันแตกดับแต่ว่ามันมีเข้ามาก็เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนมือผู้เล่นกันไป
อืมค่ะ
นี่ก็สิ่งที่มาเข้ามาในประเทศไทยเร็วๆนี้
อืม โอเคค่ะเราเข้าใจแล้วคุณนพว่าทำไมตอนนี้ฟองสบู่ของร้านอาหารมันถึงแตกโพะออกมาเพราะว่าหลังโควิดเนี่ยคือคนเข้ามาเล่นเยอะแต่เรามีนักท่องเที่ยวไงคะมาช่วยเรากินช่วยเราใช้แต่ปัญหามันคือตอนนี้นักท่องเที่ยวหายไปปุ๊บเนี่ย
อืม อ่า ครับ ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ที่มันเกิดมาเป็นฟองสบู่มันแล้วก็แตกโพะมาตอนเนี้ยแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยสังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร้านอาหาร
อ่ะ ผม
ต้องเหมือนกับที่แบบว่าเกิดขึ้นในญี่ปุ่นไต้หวัน
ครับ ครับ
ลาวเวียดนามตอนเนี้ยเรากำลังเจออยู่ถูกไหมฮะพายุนี้เรากำลังเจออยู่
ครับ ผมผมครับครับ ครับผมผมขออนุญาตขยายความขออนุญาตความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเรื่องเรื่องฟองสบู่ร้านอาหาร
ค่ะ
ฟองฟองสบู่ร้านอาหารเนี่ยครับไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน bubble ขนาดใหญ่ที่มันเกิด crisis อะไรกันทั่วโลกนะครับฟองสบู่ร้านอาหารในไทยหรือที่ทุกหลายที่เนี่ยมันเหมือนฟองสบู่มันเหมือนน้ำแฟบครับคุณคุณเรา
อืม
เราเราตีแฟบมาเราจะเห็นเป็นฟองน้ำฟองสบู่ที่มันเล็กๆๆๆๆๆๆเวลามันเวลาเวลามันแตกมันมันโป๊ะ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 กันไปแยกกันโป๊ะไปแต่ว่ามันมันมันไม่โป๊ะรวมกันจะเป็นลูกใหญ่ใหญ่แล้วมันก็บึ้ม
เหมือนอะไรนะฮะ อ๋อค่ะ อ่าโอเค
แตกออกมาแล้วมันก็แล้วมันก็แบบฟองสบู่แตกแบบนั้นแบบแบบแบบเสียหายทั้งประเทศไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ว่าฟองสบู่ร้านอาหารแตกมันแตกแบบเล็กๆเล็กๆเล็กๆต่างคนต่างแตกต่างคนต่างแตกต่างคนต่างแตกไปนะครับแต่ว่าจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือฟองสบู่มันคือฟองสบู่ที่จะเป็นฟองสบู่แบบเล็กๆแต่ผมฟองมันเล็กๆแล้วมันแตกแตกแต่ว่าโอกาสที่มันแตกแล้วมันไม่ได้แตกรวมกันเป็นฟองสบู่ก้อนใหญ่ขนาดนั้นสุดท้ายก็จะมีผู้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาอยู่ในวงการฟองสบู่นี้อยู่เสมอครับครับผม
อ่า อืม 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 ค่ะ อ่าค่ะ
รอรอรอสักวันมันจะเป็นลูกโป่งที่สวยงามครับ
<laughs> แต่ไอ้ที่แตกไปก็คือเขาเรียกว่าตัวจริงมันยืนหยัดอยู่ได้ไงฮะก็คัดเขาเรียกคัดผู้ชนะอะ
โอ้โห ครับ ถูกต้องถูกต้อง
คัดผู้ชนะอยู่ อ่าไอ้
ถูกต้องคำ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 นี้
ผู้ชนะเนี่ยแหละคือผู้ที่แข็งแกร่ง
คำนี้คือ moment นั้นเลยครับ
ถูกต้องไหมคะ
คนนี้คือ moment นั้นอันนี้จะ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 วัดกันว่าสุดยอดซุปเปอร์แมนจะใครจะลงเหลือเหลืออยู่ครับตรงนี้คือตรงนี้เลย
อ่าค่ะ เอาแล้วอย่างนี้เหรอคะคุณนพคะแล้วอย่างนี้ใครคะที่ที่จะรอดไปในพายุลูกนี้ได้เนี่ยนี่ต้องถือว่าเป็นพายุใหญ่เลยนะคะเนี่ย
คน พายุใหญ่ครับอันนี้อันนี้พายุใหญ่จริงๆนะครับปฏิเสธไม่ได้แต่จะจะนิ่งจะนิ่งนอนใจไม่ได้อย่างผมผมยังมีพี่พี่ชายท่านหนึ่งที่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 น่ารักมากคือพี่เกษมคอปเปอร์เป็นห่วงโทรมาเตือนเลยพี่นพคิดอย่างเดียวไม่พอพี่นพตอนนี้พวกเราต้องตีลังกาคิดแล้วนะครับตอนนี้เราต้องมีอะไรต้องคิดที่แตกต่างออกไป
อืม
ทีนี้การที่จะอยู่อยู่รอดเป็นเป็นผู้ชนะในเกมเกมนี้ได้เนี่ยต้องโอ้หลายอย่างองค์ประกอบคนต้องพร้อมเลยครับ
อืม
ต้องต้องพร้อมในทุกๆด้านและพร้อมจริงๆไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่ว่าเหมือนเมื่อก่อนเขาว่าอะไรนะเก่งบวกเฮงทีนี้มันเก่งบวกเฮงมันใช้กับสถานการณ์จริงแบบนี้ไม่ได้คุณต้องมีความรอบคอบดูในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างมีความคิดที่แตกต่างต้องกล้าแข่งขันและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ดีเปลี่ยนอะไรไม่ดีนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทำให้ไวครับเหมือนกับเรายิงปืนแทนที่ยิงกระสุนนัดเดียวหรือจะเป็นกระสุนนัดใหญ่ๆก็ตามเราลองเปลี่ยนเป็นกระสุนลูกปลายยิงเยอะๆเดี๋ยวมันโดนสักอันครับ เนี่ยคำคำนี้เลยพี่เกษมเป็นคนบอกเลยคำคำนี้ใช้ได้ในวงการอาหารตอนนี้จริงๆเพราะนั้นเราต้องกล้าเปลี่ยนกล้าที่จะแข่งขันกล้าที่จะนำเสนอในสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาครับ
อืม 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 ค่ะแต่ที่ที่เรากำลังเจออย่างเงี้ยที่เมื่อสักครู่คุณนกบอกว่ามันเป็นฟองสบู่แต่ว่าไอ้ฟองสบู่ที่แตกอะมันเป็นฟองสบู่ลูกเล็กๆเล็กๆเล็กๆแต่ไอ้แกนหลักมันยังอยู่อ่าอ่ามันยังอยู่นะไอ้แกนหลักเนี่ยมัน
แตกอยู่ครับ แกนหลักยังอยู่ครับแกนหลักยังอยู่ ยังอยู่
อ่ามัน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 ไม่ได้แตกไอ้นั่นน่ะมันแตกไปนี่เราถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นเฉพาะในกรุงเทพหรือว่าจริงๆสถานการณ์นี้มันกระจายไปทั่วประเทศเลยค่ะ
คือคนขึ้นขึ้นครับ ผมผมครับ จริงๆเมื่อก่อนเท่าที่ทราบนะครับ
ที่มันแตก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 เนี่ย
ที่ที่เราเห็นในเศรษฐกิจไม่ดีมาช่วงในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยลามมาจากต่างจังหวัดก่อน
อ่า
ลามมาต่างจังหวัดก่อนแต่ว่าต่างจังหวัดปุ๊บมันก็เป็นเขาเขาก็นิ่งนิ่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับยังนิ่งอยู่ทุกวันนี้แต่ทีนี้ในทางกลับกันกรุงเทพมหานครตอนนี้เนี่ยกลับหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะเหตุผลที่ว่าการแข่งขันมันสูงมากในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ปรับร้านอาหารในหลายๆที่นะครับทุกอย่างเป็นการแข่งขันที่สูงสูงจริงๆครับ
อืม
แต่จริงๆมีมีอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเรียนนะครับทั้งทั้งทั้งผู้ฟังและก็คุณเนาด้วย
ค่ะ
ผมผมเนี่ยผมมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนที่จริงเป็นเพื่อนเป็นทั้งเพื่อนและเหมือน
ค่ะ
partner แหละเป็นเป็นเป็นอดีต ซี อี โอ ของบริษัท เอฟ แอนด์ บี ชื่อดังชื่อหนึ่งแล้วกันใหญ่ระดับเอเชีย
ค่ะ
global อ่ะครับตอนนี้เรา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 จีบกันมาเป็นปีแล้วจีบกันมาตั้งนานแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ตกล่องป่องชิ้นกันทันทีนะครับแต่ว่าที่ว่าเร็วๆนี้
อืม
ทีนี้นะครับประสบการณ์ที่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 เพื่อนผมท่านนี้เขาแชร์ให้ฟัง ในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นมันมี circle มัน สมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักส่งลูกไปเรียนเมืองนอกด้วยไหมครับไปเรียนเมืองนอกกลับมาปุ๊บได้เขาไม่ได้กลับมาด้วยความรู้อย่างเดียวความรู้เนี่ยมาพัฒนาประเทศชาติที่เป็นประเทศไทยทุกวันนี้แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เอาติดมาด้วยก็คือรสชาติอาหาร รสชาติอาหารก็ไปไปอยู่เมืองนอกมาได้รู้จักสเต็กดีๆเนื้อดีๆรสชาติอาหารดีๆเนี่ยครับคุณเอา
อืม
ทีนี้ปุ๊บไปเรียนจีนไปเรียนอะไรมาก็เอารสชาติอาหารกลับมา
ค่ะ
พอผ่านมาได้ยี่สิบปีข้างหน้าก็เริ่มเริ่มเล็งเห็นธุรกิจก็เริ่มเอานำเอาเฮ้ยเนี่ยป้าป้าผมว่าแบรนด์นี้ดีหมาม้าแบรนด์นี้ดีเราเอาเข้ามาขายในไทยไหมก็เริ่มเห็นมีธุรกิจข้ามชาติเข้ามาที่ประเทศไทย ครับอาหารไทยอาหารยุโรปอาหารฝรั่งเนาะ ทีนี้พอถัดมาอีกเท่าไหร่อีกสักสิบปีอ่ะพอผ่านมาได้ยี่สิบกับสามสิบปีแล้วเราจะเห็นว่าจะมีสิ่งหนึ่งเข้ามาคือการการ
อืม
joint venture กันของแบรนด์ต่างประเทศที่เข้ามาร่วมจับมือในไทยร่วมลงทุนในไทยเข้ามาในไทยก็เริ่มจะเห็นว่ามีอาหารญี่ปุ่นอาหารอิตาเลียนอาหารอะไรพวกนี้เข้ามาในไทย ครับทีนี้ทีนี้ loop loop นี่นะครับ อย่างปัจจุบันตอนนี้ไปถึงอ่ะเราดูซีรีส์เกาหลีเกาหลีเยอะเราเห็นโอ้อยากกินอาหารเกาหลีจัง ทีเนี้ยเพื่อนผมคนนี้ก็บอกว่านบ
อืม
อยู่รอเย็นๆไม่เกินสองปีนี้ ไม่เกินสองปีนี้นะครับอาหารไทยจะมาและจะมาอย่าง big impact เลย อันนี้คือโอกาส
อืม
ถ้าคนทำธุรกิจร้านอาหารในตอนตอนนี้ถ้าเล็งเห็นว่าโอ้อย่างคุณอย่างอย่างอย่างผมก็ชอบผมเพราะว่า
อืม
ผมเนี่ยเป็นร้านรสดีเด็ดผมมีตำนานผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังผมมาตั้งห้าหกสิบปีแล้วตอนนี้จะรุ่นสามแล้วเออร้านร้านแบบเนี้ยเขาคนแบบเนี้ยจะมีจะมีโอกาสเข้ามาเพราะฉะนั้นลูกอาหารไทยก๋วยเตี๋ยวไทยรสชาติไทยทั้งหลายแหล่เนี่ยจะกลับมาไม่เกินสองปีนี้ผมว่าพอสองปีนี้เศรษฐกิจมันเริ่มคลายตัวหลังจากทุกอย่างมันผ่านมรสุม
ค่ะ
big storm นี้นะครับที่มันผ่านพ้นไปในช่วงสองปีที่ผ่านนี้ปุ๊บหลังจากนั้นแล้วผมว่าโอ้โห big game เลย ครับตอนนี้ควรให้เตรียมแผนและคิดและเผื่อว่าเนี่ยเรามีไว้แค่ว่าเราจะจนแต้มเราจะหมดโอกาสแล้วนะความเป็นจริงไม่ใช่เลยครับโอกาสอยู่ข้างหน้าเร็วๆนี้ครับเตรียมความพร้อมยืนหยัดหายใจให้แข็งแรงไม่ใช่คุณเจอคนเดียวเจอกันทั้งประเทศเจอกันทั้งโลกนะครับแต่ก็ต้องมีความคิดที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกับมันแล้วก็อยู่กับมันโดยเฉพาะคนร้านอาหารไทยที่อยู่เป็นระดับตำนานนะผมว่าตอนนี้โอกาสของคุณมาถึงแล้วใจเย็นๆ
อืม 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 ค่ะ
ครับผม
อ่าค่ะแต่อย่างที่คุณนพบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยบางทีเราก็ต้องตัดแขนขาเพื่อรักษาหัวใจปอดม้ามของเราไว้นะคะ
ครับผมถูกต้องเลยครับ
ตอนนี้เนี่ย ทำยังไงคะคุณนพเพราะส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆที่ร่วมวงการเดียวกับเราเนี่ยตอนนี้เขาทำยังไงกันเพราะเราเข้าใจว่าเราก็คือ เอส เอ็ม อี รายหนึ่งเหมือนกันนะคะที่สภาพคล่องเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญเลยคือถ้าสายป่านนี้มันขาดจุกนี่คือมันจบหมดเลยอ่ะทำยังไงฮะในการที่จะรักษาสภาพคล่องอืม
ถูกต้องเลยครับ โอ้ไม่ไหวแล้วนะครับ จริงๆถ้าตอนตอนนี้เราเราต้องอยู่การในการพูดคุยกันภายภายในก่อนนะครับในองค์กรว่าเป็นยังไงในการปรับลดเข้าใจสภาพความเป็นจริงของตัวเลขธุรกิจตอนตอนนี้เนี่ยสิ่งสิ่งผมเป็นคนที่คิดอะไรเป็น logic สูงมากเลยนะครับอย่างอย่างหนึ่งที่ผมไม่คาดฝันเหมือนกันว่าการท่องเที่ยวของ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 ไทยอ่ะอยู่ดีเฟืองเฟืองนี้จะจะสะดุด ถ้าปกติไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่าการท่องเที่ยวจะสะดุดนะผมก็เลยมุ่งเลยไปเป็นที่พอเกิดการเหตุการณ์แผ่นดินไหวสิ่งสิ่งนี้เกิดเข้ามาเราเห็นได้ชัด ทีนี้ทีนี้เราต้องมอง worst case ที่แบบหนักๆนะหลังจากนี้ คิว สาม อาจจะโอเคแหละ คิว สี่ นี่ดีแน่นอนว่าอาจจะเห็นมีให้หายใจเฮือกหนึ่งแต่ คิว หนึ่ง คิวสอง
อืม
คิว สาม ปีหน้านี่แหละโอ้โหอันนี้ของจริง ของจริงว่าคุณจะต้องปรับตัวยังไงคุณจะต้องมีการเตรียมแผนมีเมนูปรับใหม่ไหมแก้ไขอะไรใหม่ๆไหมให้ออกมาลดต้นทุนในจุดๆไหนได้บ้างอย่างถนนบรรทัดทองเนี่ยครับ
อืม อืม
เราเราผมมาทางสมาคมเนี่ยมีแนวคิดอยู่อยู่โครงการโครงการหนึ่งชื่อโครงการลดต้นทุนก็คือสิ่งสิ่งนี้ผมอยากจะผลักดันให้มันเสร็จภายใน คิว สาม คิว สี่ นี้ การลดต้นทุนคืออะไรนะครับเราเราได้บริษัทเทคยักษ์ใหญ่มาช่วยในการวางโปรแกรม เรารวมของ Inventory การใช้ทั้งหมดของถนนบรรทัดทองรวมเป็นหนึ่ง Inventory เพื่อ on this database นี้ยกตัวอย่างเช่นครับคุณเนา ทุกๆร้านอาหารใช้เหมือนกันอย่างหนึ่งคือถุงขยะนี่ครับถุงขยะ
อืมค่ะ ค่ะ
น้ำตาลทรายน้ำมันข้าวสารอุปกรณ์ทำความสะอาดเรารวมเป็น item เดียวแล้วลองดูซิว่าเราไปหาผู้ประกอบการเจ้าไหนที่เขาจะพอยินดีที่จะจะเกื้อเกื้อหนุนและช่วยเหลืออะไรได้บ้างให้ราคาพิเศษดีๆอย่างที่เขาได้กันลด
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
อา
อะไรแบบนั้นเพื่อเพื่อเป็นการลดต้นทุนในทางทางอ้อม
ค่ะ
แล้วพอวางจุดนี้ปุ๊บเนี่ยการลดต้นทุนทางอ้อมเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่โหมดโปรแกรมหลักของถนนบรรทัดทองว่าอ้าวทีนี้ถ้าเกิดไปถึงผักล่ะเรารู้แล้วเราใช้ผักบุ้งนะเราไปถามในกอที่อ้าวตอนนี้คุณส่งผักบุ้งได้เท่าไหร่เอ้ยผมขายหน้าฟาร์มเรื่องนี้เนี่ยเรามี
อืม
volume วันละสามร้อยห้าร้อยกิโลคุณสนใจไหมแล้วก็สร้างอาชีพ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 ให้เกษตรกรต่อไป พอภาพเนี่ยพอเราภาพนี้พอเราผนึกกำลังกันขึ้นมาก็เป็นการลดต้นทุนขนาดใหญ่เนี่ยบรรทัดทองเกมอันนี้ต้องทำให้เห็นถ้าลดต้นทุนผู้ประกอบการลงได้สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะจุดช่วยในเรื่องเปลี่ยนผู้ประกอบการบนถนนบรรทัดทองได้มากทีเดียว
อืมค่ะคุณนพถามนิดนึงอะเพนเอ่อคุณนพมองว่าปีไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยอันนี้น่าจะทำให้เราคือมีเวลาให้เราผ่อนหายใจบ้างเนอะไม่กดดันมากแต่ว่า
เตรียมเตรียมเตรียมตัวครับเตรียมตัวผ่อนผ่อนผ่อนไม่ได้ครับ
พายุใหญ่เนี่ยต้องรองรับเอาไว้ สำหรับไตรมาสหนึ่งสองสามอะไรที่ทำให้คิดอย่างนั้นคะคุณนพ มองเห็นอะไรเหรอ
โอ้ผมว่าปีปีหน้าไม่ครับมันเป็นความความล้าครับ ความล้าล้าของของผู้ประกอบการตอนนี้เราเห็นนะเราเราตอนนี้หลายๆท่านอาจจะเริ่มท้อเริ่มเหนื่อยรู้สึกว่ายอมแพ้นะครับแต่ทีนี้พอเราเห็นภาพด้านหน้าปลายปลายปีก็จะมีแสงสว่างผ่านขึ้นมาวาบนึงเออการท่องเที่ยวกลับมาดีแล้วนะภาครัฐให้การสนับสนุนอย่างโครงการสวัสดีหนีห่าวของของของคุณฐาปนี
อืม อืม
ที่ที่ผู้ว่าการทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับก็เนี่ยสิ่งที่นี้จะมีสิ่งดีๆนำสิ่งดีๆเข้ามานะถ้าเรามีมีภาพทุกอย่างเราก็เตรียมพร้อมเอามาภาพทุกอย่างมาให้มันดีแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่เศรษฐกิจโลกว่าเศรษฐกิจโลกทุกอย่างเป็นไปได้ตามดีไหมแต่ผมก็ยังเชื่อนะว่าเอเชียยังไงเราก็เป็นเป็นเป็นประเทศเป็นเป็นเป็นทวีปที่ยังน่ารักอยู่ยังสดใสอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยก็คือถ้าทุกอย่างในสถานการณ์ของของของโลกดี นะครับอยู่จะอยู่ในเกณฑ์ที่เหตุการณ์แบบเสมอแบบแบบแบบนี้นะครับต้นต้นปีข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะกระทบกระเทือนบ้าง ที่จะต้องเจอเข้าหากันเราต้องเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไหมแต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันประหลาดประหลาดแล้วมันหนักขึ้นตรงนั้นแหละน่าจะเป็นจุดที่ที่ที่แตกหักพอสมควรครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมรับในจุดนี้ไว้ในระดับหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับครับผม
อืม ค่ะ ค่ะเราเข้าใจได้เลยแสดงว่าตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยคือสู้ยิบตาเลยใช่ไหมคะตอนนี้อยู่ในอาการที่แบบว่าคือสู้ยิบตาเลยอะสู้จนกระทั่งแบบว่าเอาอีกอึดใจนึงแล้วกันปลายปีเนี่ยแหละไอ้ครึ่งปีหลังที่เหลือเราต้องสู้กันยิบตาอีกอึดนึงแต่พอถึงปีหน้าปุ๊บถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นอันนี้คือ
สู้ยิบตาครับ ได้ครับ
ทุกคนจะยกธงขาวเลยบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วคือมันมันอึดมันอึดต่อ
อย่างอย่างอย่างหนึ่งครับถ้า ถ้าถ้าถ้าเราฮิวฟูจิตใจด้วยกันนะครับว่าเรามีว่าเออมีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาให้มันชุ่มชื้นชุ่มชื่นหัวใจเออมีการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะเริ่มมีการปรับแล้วทัศนคติของต่างชาติที่มีในประเทศไทยดูดีขึ้น เออภาครัฐมีเริ่มทำแล้วเอานะแท็กซี่สามล้อนะหรืออะไรทุกอย่างเออมีการปรับเปลี่ยนแล้วทำให้ต่างชาติมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันคือการชุ่มชื่นหัวใจว่าเรามีแนวทางมีอะไรมีกำลังใจให้เราสู้ครับเพราะนั้นคือบทบาทภาครัฐเนี่ยที่ที่ที่จะมาเป็นผมคิดว่าก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่จะทำให้พวกเรามีกำลังใจที่จะที่จะเดินแล้วจะไปแล้วสู้ต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ครับยังไงก็ต้องสู้อยู่แล้วครับ
ค่ะแสดงว่าคุณนพมองนะแสดงว่าคุณนพมองว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่น่าจะดี
ครับตอนตอนนี้ที่ถามที่คุยกับเพื่อนๆที่เป็นพวกกลุ่มทัวร์ในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับนอกจากโครงการสวัสดีหนีห่าวที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำแล้วได้ได้ได้เริ่มสำลิดผลในเรื่องเรื่องในต่างชาติแล้วนะครับแต่อย่าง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 หนึ่งเนี่ยคือว่าเราจะมีสัญญาณที่ดีครับสัญญาณที่ดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในไทยอยู่ในระดับหนึ่งอันหนึ่งเนี่ยครับอย่างอย่างหนึ่งที่ที่ที่อยากจะได้นั่นมา
ค่ะ
อันหนึ่งที่ที่เราเรามองข้ามไม่ได้นะครับ อินเดียกับเวียดนามในกลุ่มนักท่องเที่ยว ทีนี้จะเรามาต่อครับผมว่าทางทางเวียดนามนะครับถ้าเรามีทางอินเดียก็ตามเราเราเห็นได้ชัดว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ้าเรามีเมนูที่ต้อนรับเขานะครับทีนี้ในทางกลับกันอีกจุดหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวเวียดนาม เราจะเห็นได้ชัดว่าว่าในกลุ่มนักท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยเข้ามาใช้จ่ายเยอะนะครับ เราคิดว่าคนเวียดนามเนี่ยประหยัดเก็บหอมรอมริบมัธยัสถ์กันไม่ใช่เลยกล้ากินกล้าใช้ก็ในจุดจุดนี้ถ้าเรามีการและการส่งเสริมว่าให้การท่องเที่ยวของของในจุดตรงนี้เข้ามาเสริมนะก็จะเป็นจุดที่ช่วยประโยชน์ที่ตรงนี้ค่อนข้างที่ได้ได้มากทีเดียวครับผม
อืมค่ะค่ะคุณนพ
อันนี้จริงๆผมผมเตรียมเตรียมเตรียมคำตอบให้คุณเนาเยอะแยะเลยครับเกี่ยวกับเรื่อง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 ของถนนบรรทัดทองแต่ที่เราเรายังคุยกันอยู่รอบๆรอบๆอยู่เอาจริงบรรทัดทองมีแนวทางในการพัฒนาถนนอีกเยอะเลยครับในการที่เป็นแผนที่ใส่เข้าไป
อ่า ค่ะคุณนพเราเรียนถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะว่าอย่างที่เรียนถามว่าตอนเนี้ยคือมันต้องแบบรักษาสภาพคล่องให้มากที่สุดตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราคุยกับเพื่อนๆนะคะเขาใช้วิธีไหนบ้าง
ครับผม อืม โอ้โหหลายคนหลายแนวเลยครับ
ก็ต้องรักษาชีวิตไปให้ได้อืมค่ะ
ใช่ครับใช่ครับอย่างแรกๆทุกคนก่อนเนี่ยที่วิธีที่คือว่าเขาจะต้องดูเรื่องต้นทุนก่อนครับต้นทุนการที่ว่าเราใช้อาหารที่นี่ต้นทุนวัตถุดิบแบบนี้อะไรแบบนี้เนี่ยจุดแรกต้องไปดูที่ต้นต้นทุนก่อนนะครับแต่ทีนี้ในจุดในจุดถัดมาเนี่ย
อืม
ได้ยินไหมครับ นะครับในในในจุดในจุดถัดมาเนี่ยก็คือว่าก็คืออย่างหลายๆร้านเนี่ยก็จะเลือกที่การลดลดลดพนักงานลงมีการปรับลดอัตราจ้างลงอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเป็นวิธีในแนวทางที่แก้ไข
ได้ยินค่ะได้ยิน
และตัวใน fixed cost หลายๆอย่างก็ต้อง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 คือง่ายๆครับทุกคนใช้โหมดในการปรับลดต้นทุน แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทำคู่ขนานผมก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยเราเราต้องเพิ่ม working time เราต้องหาเวลาที่เราต้องขายได้มากขึ้นเราทำวันละหกถึงแปดชั่วโมงทำสิบถึงสิบสองชั่วโมงได้ไหมสิบสี่ชั่วโมงได้ไหมแล้วก็หาตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นจุดก็คือ street content ถ้าเราวาง street content ที่ดีเราวางมาออกมาอีกหน่อยอาจจะมีคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกลางวันหรือเราอาจจะมีในกลุ่มที่ว่าเป็น night street food ในย่านกลางคืนเพื่อให้เพิ่มช่องทางให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้อีกทีหนึ่งตอนนี้ต้องอยู่ในการที่เราเตรียมพร้อมพอถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่คิดจะวางแผนในตอนตอนนี้เลยเนี่ยจะถึงเวลาที่อยู่นักท่องเที่ยวเข้ามาจริงๆเนี่ยเราจะปรับตัวได้ไม่ทัน ครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องคุยและรวบรวมกันครับแต่ว่าอย่างอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยผมบอกว่าถ้าทำเรื่องลดต้นทุนได้สำเร็จเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ดีมาก
อืม ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ